ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการออกแบบภาพการ์ตูนล้อเลียนนะครับ วันนี้ ครูนะครับจะมาสอนในเรื่องของการเขียนภาพ อวัยวะต่างๆ บนใบหน้านะครับของการ์ตูนล้อเลียนนะครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ในส่วนของอวัยวะที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็น มันก็จะมีในส่วนของ กะโหลกนะครับกะโหลกศีรษะ นะครับ มีกะโหลกศีรษะ อันที่สองก็จะเป็นในส่วนของคิ้ว นะครับ 3ก็จะเป็น ตา 4จมูก 5ปาก นะครับ6หูนะครับก็จะมีอวัยวะต่างๆที่สำคัญอย่างที่ครูได้อธิบายไปให้นักเรียนได้ทราบก็จะมีอยู่6อย่างด้วยกันนะครับมีกระโหลกคิ้วตาจมูกและปากนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูตั้งแต่ในส่วนของกระโหลกก่อนเลยนะครับ อันดับแรกการ์ตูนล้อเลียนเนี่ย ถ้าเป็นศัพท์สากลนะครับเขาก็จะเรียกว่า caricature นะครับหรือการ์ตูน portrait ก็ได้นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วศัพท์สากลเขาจะใช้คำว่า caricature มากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลองดูในส่วนของอวัยวะต่างๆกันนะครับอันที่1คือ ในส่วนของกะโหลกนะครับลักษณะของรูปทรงของกะโหลกเนี่ย มันก็จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต้องสังเกต ดูจากลักษณะของ ลักษณะทางกายภาพของต้นแบบแต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นแบบนี้ หรือลักษณะภาพรวมใบหน้า อาจจะเป็นแบบนี้ นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามุมมองที่นักเรียนเนี่ยเลือกมาเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับอาจจะเป็นมุมหน้าตรง มุมด้านข้าง มุมด้านเฉียงแบบ45อะไรเงี้ยต่างๆนะครับ แต่ให้นักเรียนลองฝึกการสังเกตดูภาพรวมของ ใบหน้าให้ได้ก่อน นะครับ หรือบางคนอาจจะมาแบบ นี้ก็ได้ นะครับ อันนี้คือส่วนของกะโหลกนะครับกะโหลกเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นส่วนของครึ่งของใบหน้าลงมาอีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อที่เราจะจัดวางตำแหน่งของอวัยวะต่างๆเข้าไปนะครับเช่น ตำแหน่งของคิ้ว นะ คิ้ว บางคนอาจจะเฉียงบางมุมมองอาจจะ เฉียงอีกทิศทางหนึ่งก็แล้วแต่นะครับไม่เหมือนกัน ดวงตา นะ ดวงตา จมูก นะครับ จมูกบางคนอาจจะยื่นออกมาข้างนอกก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วก็ตำแหน่งของปาก นะครับ ก็จะแบ่งออกมาเป็น4ส่วนแบบนี้ นะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของคิ้ว อันที่2คือคิ้ว นะ ก็แล้วแต่ลักษณะของมุมมอง นะครับของภาพต้นแบบที่เรา เลือกมานะครับว่าลักษณะใบหน้าเนี่ยเป็นอย่างไร นี่คือลักษณะของคิ้วนะครับ บางข้างอาจจะหนาหน่อย นะบางข้างอาจจะเล็กหน่อย ลักษณะของคิ้วเนี่ยถ้านักเรียนลองสังเกตดูเอาแบบจากการเขียนแบบเหมือนจริงนะครับเหมือนภาพคนแบบ portrait คิ้วเนี่ยก็จะแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันอันนี้คือภาพรวม นะ อันนี้คือส่วนของหัวคิ้ว หัวคิ้วก็จะมาแบบนี้ แล้วมันก็จะแบ่งครึ่งมีเส้นแบ่งครึ่งตรงนี้ลงมานะครับ ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นลักษณะของเส้นคิ้วที่มันพุ่งลงมาด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะขึ้นมาประสานกันแบบนี้มันก็จะทำให้ความเข้มของคิ้วบริเวณช่วงตรงกลางเนี่ยมันจะเข้มที่สุด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหัวคิ้วก็จะเป็นลักษณะของเส้นที่มันมีความเป็นอิสระ นะครับหางคิ้วก็จะมีความเป็นอิสระส่วนช่วงตรงกลางคิ้วนี่แหละคือส่วนที่เข้มที่สุดนะครับ อันนี้ให้นักเรียนรู้ว่าเป็น ทฤษฎีไว้นะครับ อันที่3นะครับดวงตา ดวงตาเนี่ยถ้าเราเขียนแบบเป็นลักษณะแบบเหมือนจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของลูกตาที่ มันอยู่ในเบ้า นะครับเบ้าตา ในส่วนของเบ้าตาก็จะประกอบไปด้วยส่วนของ เปลือกตาด้านบนเปลือกตาด้านล่างนะครับเปลือกตาด้านล่างหรือที่เราเรียกว่าถุงใต้ตา นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเยื่อน้ำเลี้ยงของหัวตา อันนี้ก็คือส่วนตำแหน่งของหางตาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็แบ่ง สัดส่วนลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ของ ลูกตาดำนะครับเพราะฉะนั้นลูกตาดำเนี่ยก็จะถูกในส่วนของ เปลือกตาด้านบนเนี่ยทับอยู่ นะครับทับอยู่ แล้วก็จะมี ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือรูม่านตา หรือเรติน่านั่นเอง นะครับก็จะดำที่สุด ในส่วนตรงนี้ สีขาวตรงนี้คือส่วนที่แสงนะครับแสงส่องเข้ามานะครับ อันนี้คือส่วนของเงาเห็นไหมครับอันนี้คือจาก ลูกตาแบบของจริงนะครับต่อไปถ้าเป็นดวงตาของการ์ตูนล้อเนี่ยมันก็จะมาแบบลักษณะแบบ แล้วแต่นะครับว่าลักษณะทางกายภาพของ ต้นแบบนั้นเป็นอย่างไร มี ถุงใต้ตา อะไรต่างๆนะครับโดยส่วนใหญ่อวัยวะก็จะเป็นแบบ เป็นคู่นะครับ ทีนี้หลักการนะหลักการในการเขียนภาพการ์ตูนล้อก็จะใช้หลักการยืด รูปทรง หดรูปทรงแล้วก็ขยายรูปทรงจะเห็นได้ว่าอย่างดวงตาสองข้างนี้ข้างนี้จะใหญ่กว่าอันนี้คือใช้หลักการขยาย อันนี้ใช้หลักการหดรูปทรงลงไปแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดวงตาของอีก ประเภทหนึ่งอาจจะ มาแบบนี้ ถ้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้านักเรียนลองสังเกตดูเนี่ยมันจะมาจากรูปทรงเลขาคณิตทั้งหมดเลยนะครับ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม วงรีอะไรต่างๆ นะครับ ข้างนี้อาจจะ เล็กเรียวกว่า แบบนี้ บางทีดวงตาอาจจะแบบ หรี่ข้างนึงแต่อีกข้างนึงอาจจะกลมโตเลยก็ได้ นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ต้นแบบ ที่นักเรียนเลือกมาเขียนมานะครับ นี่คือ คิ้วตาต่อไปจมูกเนี่ย ลองแทรกดูไป นะครับ ถ้าจมูกของคนเราเนี่ยปกติเนี่ยก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ แบ่งเป็นภาพรวมโครงสร้างของสันจมูกแบบนี้ นะครับ แล้วก็แบ่งออกมา เป็นส่วนของปีกจมูกด้านข้าง ถ้าเรามองแบบเป็นแบบปริมาตรของรูปทรงเรขาคณิตก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะวางตำแหน่งเป็นวงกลมตรงนี้ลงมาอันนี้คือส่วนของปลายจมูก นะครับ แล้วก็มาเป็นวงรีซ้อนเข้าไปทั้งซ้ายและขวา ก็จะได้ในส่วนของปีกจมูก แบบนี้ นะครับส่วนของปีกจมูกแบบนี้ นะครับแต่ถ้าการ์ตูนล้อเนี่ยมันสามารถยืดหดขยายรูปทรงได้อย่างที่ครูได้อธิบายไปอย่างเช่นอันนี้อาจจะยืดออกมาให้มันยาว นะครับ ปีกจมูกตรงนี้ก็หดเข้าไปให้มันเล็กลง นะครับ หรือ อันนี้อาจจะขยาย ออกมานะครับ เป็นวงรีแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นในส่วนของ ปีกจมูกซ้ายและขวา นะครับปีกจมูกซ้ายและขวา นี่ก็เป็น จมูกถ้าเกิดเป็นด้านข้างอาจจะยืดออกไปแบบนี้ เห็นไหมครับยาวเลย นะครับ หรือบางมุมมองอาจจะเป็นในส่วนของ จมูกแบบ ด้านข้างแบบนี้เว้าตรงกลางหน่อย แล้วก็เป็นปีกจมูกซ้ายและขวา นะครับเป็นปีกจมูกซ้ายและขวาแบบนี้ ได้แล้ว ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของปาก นะครับปากก็ ถ้าเป็นเหมือนการเขียนภาพ portrait คนเหมือนเนี่ยเขาก็จะแบ่งส่วนของครึ่งปากแบบนี้ลงมาก่อน นะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งลงมา ก็จะประกอบไปด้วย ริมฝีปากด้านบน ริมฝีปากด้านล่างแบบนี้นะครับ มันก็จะมีตรงในส่วนของตรงกลางตรงนี้ที่เป็นในส่วนของเหมือนเม็ดถั่ว นะครับก็จะได้ริมฝีปากด้านบนอย่างนี้ แล้วก็ด้านล่าง ก็จะเป็นวงรีซ้อนลงมาเพราะฉะนั้นปากด้านล่างก็จะมีความหนามากกว่า แบบนี้นะครับ ลองมาดูปากที่เป็นแบบการ์ตูนล้อดูบ้าง นะครับแบ่งครึ่ง แบบนี้ก่อน ใส่จาก ริมฝีปากด้านบน นะครับ ถ้าเกิดเป็นเห็นแบบลายฟันบ้างล่ะ ปากด้านล่าง แบ่ง เป็นส่วนของลายฟันเข้ามา แบบนี้ ครับ หรือปากที่เป็นแบบ เฉียงเฉียงดูบ้างอะไรอย่างนี้ นะ หรือปากที่เป็นแบบเส้นโค้ง แล้ว ริมฝีปากด้านบนนิดหน่อย แล้วก็เป็นริมฝีปาก ด้านล่างหนาๆนะครับ ส่วนของหู เรามาดูกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนตำแหน่งลงมาหน่อย หู นะ ถ้าเป็นลักษณะของการเขียนภาพ portrait นะครับหูเนี่ยก็จะเป็นแบบ ใบหูชั้นนอก แบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีความหนาของใบหูชั้นนอกอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของติ่งหู แล้วก็เป็นใบหูชั้นใน ตรงนี้จะคล้ายๆกับ เป็นรูปตัว Y นะครับ แล้วก็จะมีติ่งหูเล็กๆตรงนี้ข้างใน อันนี้คือการเขียนแบบใบหูแบบเหมือนจริงนะครับ แต่ถ้าเป็นการ์ตูนล้อ นะมันอาจจะมีการแบบ เขียนให้มันยืดออกไปนะครับ ก็เช่นเดิมใช้หลักการยืดหดขยายเหมือนเดิม นะครับ บางคนอาจจะมีลักษณะใบหูที่แหลม เหมือนหูของค้างคาวอะไรเงี้ย นั้นลักษณะทางกายภาพหรือกายวิภาคของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะครับเพราะนั้น การเขียนภาพการ์ตูนล้อที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการจับบุคลิก นะครับการจับบุคลิกของ บุคคลนั้นๆบางคนอาจจะมีลักษณะของใบหูที่เป็นจุดเด่นบางคนอาจจะมีจมูกที่เป็นจุดเด่น หรือบางคนอาจจะมีดวงตาที่เป็นจุดเด่นซึ่งอันนี้ก็ แล้วแต่ลักษณะทาง กายภาพของแต่ละคนนะครับก็ไม่เหมือนกัน แบบนี้ ครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของอวัยวะ ที่ เราจะฝึกเขียนภาพการ์ตูนล้อเลียนนะครับก็ประกอบไปด้วยในส่วนของกะโหลกนะครับ คิ้ว ตา จมูก ปากแล้วก็หูนะครับ เดี๋ยวต่อไปครูจะสาธิตวิธีการเขียนภาพการ์ตูนล้อโดยเอาพวกอวัยวะต่างๆพวกนี้มาประกอบกันให้นักเรียนได้ดูนะครับว่าวันนี้ครูจะเขียนเป็นภาพของใครนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนการปฏิบัติให้ดูครับ ครับสวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นวิธีการสาธิตการเขียนภาพการ์ตูนล้อบุคคลสำคัญนะครับ อันดับแรกเราก็จะเริ่มจากกะโหลกก่อน นะกะโหลก ซึ่ง เดี๋ยวมาเดากันว่าครูจะเขียนภาพใครนะ อันนี้คือลักษณะของใบหน้าโดยรวมของเขา นะครับ ก็จะมองกลุ่มผม อันนี้ก็จะเป็น คิดว่านะนักเรียนทุกคนก็รู้จัก ดารานักร้องศิลปินคนนี้อยู่แล้วนะครับ ใส่ใบหูลงไป หลักการก็คือการยืดหดขยายนั่นเองนะครับ นี่ลักษณะใบหน้าโดยรวมก็จะมีเส้นผมนะครับที่มัน ปลิวออกมาพลิ้วออกมา ต่อไปตำแหน่งคิ้วคิ้วเขาเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเนื่องจากกลุ่มผมตรงนี้มันบังอยู่ แล้วก็จะเป็นดวงตา นะครับ แล้วก็จมูก นะครับแล้วก็ปาก นะ เสร็จแล้วเราก็แบ่ง สัดส่วนลงมาแบบนี้ นะครับ เอามาดูกันครูจะเริ่มจากการเขียนจมูกก่อนแล้วกัน นะ แล้วก็ดวงตา เสน่ห์ของ ศิลปินหรือนักร้องคนนี้เขาอยู่ที่ดวงตานะครับ ครูก็เลยจะเน้นที่ดวงตาเขาแบบค่อนข้างแบบ ชัดเจนหน่อย แล้วก็ใส่ในส่วนของ ลูกตาดำ นะครับหรือรูม่านตาตรงนี้ลงไป เห็นคิ้วลายคิ้วเข้ามานิดนึง นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของรูปปากเขา ลักษณะของการ โพสท่าตรงนี้เขาก็กำลังจะอ้าปากอยู่ เหมือนกับกำลัง ร้องเพลงหรืออะไรสักอย่างอยู่นะครับ เห็นกลุ่มฟันเล็กๆของเขา ปากข้างนี้ก็จะยื่นออกมามากหน่อย ลักษณะของดวงตาเขาจะมี ขนตานะครับที่แบบชัดเจน น้ำหนักของ ริมฝีปาก ปากบนปากล่าง เขาจะมี ไฝใต้ตาหน่อยนะ นักร้องคนนี้ ผมเขาจะเป็นลักษณะแบบ ผมหน้าม้านะ ครับ แก้มแบบชมพูละเลื่อละเลื่อหน่อย แล้วก็จะมีลักษณะของการแต่งกายเป็นแบบเครื่องทรง เป็นแบบเหมือน ชฎา นะ ถ้าผู้หญิงเนี่ยเขาจะเรียกว่าชฎาแต่ถ้าผู้ชายเขาจะเรียกว่ามงกุฎ นะครับ พอมองออกไหมครับว่าเป็นใคร นะ นี่ก็จะเป็นแบบส่วนหนึ่งของเครื่องประดับ เป็นลักษณะของชฎาผู้หญิง นี้ขึ้นมา อันนี้ก็คือ น้อง ลิซ่าแบ็คพิงค์นั่นเองนะครับ มิวสิกวิดีโอที่ภายใน 7 นาทีเนี่ยเขาบอกว่ายอดพุ่งขึ้นไปถึง 7 ล้านวิว รู้สึกว่าตอนนี้เป็น ยอดวิวที่ค่อนข้างสูงนะครับ แซงจัสตินบีเบอร์เข้าไปอีกนะ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะของ ภาพ portrait การ์ตูน portrait หรือ caricature ของ น้องลิซ่าแบ็คพิงค์นั่นเอง ขวัญใจ หนุ่มๆและสาวๆหลายๆคนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเกิร์ลกรุ๊ป ครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการใช้หลักการของการ ยืดหดขยายรูปทรงนะครับ เกี่ยวกับการเขียนภาพการ์ตูนล้อนะครับเราจะมาทบทวนกันหน่อยนะครับ ว่าในส่วนของการเขียนภาพการ์ตูนล้อมีอะไรบ้าง ก็จะมีในส่วนของ 1นะครับกะโหลก นะ กะโหลก 2ในส่วนของคิ้ว 3 ก็คือส่วนของ ดวงตา นะครับจมูก ปาก และหูนะครับ นี่คือส่วนของอวัยวะต่างๆที่นักเรียนจะต้องศึกษา นะครับแล้วก็ลองเขียนดูนะครับว่าการเขียนภาพ การ์ตูนล้อเนี่ยนะครับเราจะต้องศึกษาเบื้องต้นจากการเขียนภาพลักษณะของอวัยวะบนใบหน้าก่อนนะครับแล้วก็นำเอาส่วนของอวัยวะที่เราศึกษาตรงนี้ study ตรงนี้นะครับมาประกอบกันให้เกิดเป็น รูปร่างต่างๆขึ้นมานะครับ ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่รับชมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนได้ลองฝึกปฏิบัติตามได้ต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณครับ